สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูนะ ตัวนี้ Olympus Pen F นะครับ เป็น Half Frame เนาะตัวท็อปเลยของ Olympus Pen F นะครับ ตัวนี้ส่งมาให้พี่เหน่งจัดการ CLA แล้วก็ ทำความสะอาดตัวกล้องให้ เนาะ ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วเอามาคุยกันที่เลนส์ก่อน เลนส์เป็น Zuiko นะครับ 38 มม f 1.8 เป็นเลนส์ มาตรฐานเลยที่มันจะติดกับตัวกล้องมานะครับ ตอนมาเนี่ยมันก็เท่าที่ดูเนี่ยสภาพมันก็โอเคนะคือ ตอนที่มาเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีกลไกติดขัดตามอายุการใช้งานเนาะ แล้วก็ชิ้นเลนส์ด้านหน้าสวยนะ ชิ้นเลนส์ด้านหน้านะครับสวยใสเลย แล้วก็ชิ้น ด้านหลังก็สวยแต่ว่ามันจะมีชิ้นกลาง ด้านใน นะครับ ชิ้นกลางด้านใน ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะไม่น่าจะเห็นนะ คือถ้ามองตาเปล่าจะเห็นนะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่ง ประมาณเสี้ยวหนึ่งอะเสี้ยวพระจันทร์เสี้ยวหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นโค้ดลอก ที่แรกพี่เหน่งดูเนี่ยส่องดูเนี่ยนึกว่ามันเป็นฝ้าที่เป็นแบบ ฝ้าหนาๆก็คิดแล้วว่า ไม่น่าจะล้างได้นะครับ ก็ ลองล้างดู ถอดออกมาล้างดู มันเป็นตัวโค้ดอ่ะมันเสื่อมนะครับ แล้วก็มีแบบ เป็นฟุ้งๆออกมา เนาะพี่หนึ่งก็เลย ล้างดูนะครับไหนๆมันก็ ล้างแล้วอ่ะก็เลยลื้อออกมาแล้วก็ จัดการล้างดูก็ผลก็คือก็โอเคใช้งานได้นะครับส่องดูแล้ว ถ่ายแสงปกติได้ย้อนแสงได้นะมันไม่ใช่ฝ้าที่เป็นแบบ ฝ้าหนาๆหรืออะไรเลยนะครับมันเป็นเหมือนโค้ดลอกนะเพราะว่า Olympus เนี่ยโค้ดเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ คือพออายุมันผ่านไปสักพักนึงเนี่ย ตัวโค้ดตัวอะไรมันก็จะลอกนะครับแล้วก็ น้ำยาที่ใช้ล้างเนี่ย พี่เหน่งอ่ะใช้แค่ ทีแรกใช้แค่น้ำเปล่า ดูเช็ดฝุ่นดูนู่นดูนี่นั่นกับชิ้นเลนเนาะ ถัดมาก็เป็น เอทิลแอลกอฮอล์แค่นั้น ไม่มีน้ำยาอื่นใดๆนะครับก็จะใช้แค่นี้เอง แล้วก็เช็ดด้วยกระดาษเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็มาที่ body ไอตัวเลนเนี่ย รูรับแสง ตอนมา มันหนืด นะครับตามอายุเลยเพราะว่า มันจะมีจาระบีข้างในเนาะแล้วก็ตัวสปริงต่างๆอะไรพวกนี้ มันหนืดมานะครับเนี่ย ตอนแรกกดเช็ค depth เนี่ยเปิด F16 นะ พอกดเช็ค depth ไปเนี่ยตอนที่เลนมาเนี่ย มันแทบจะไม่ขยับเลย นะครับก็จัดการถอดออกมาล้างทั้งหมด นะครับ ก็ลงรูปไว้อยู่ในเพจนะขั้นตอนในการล้าง เนาะ เลนส์เล็กอ่ะมันล้างไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่า ภายในของมันเนี่ยสปริงรุ่นนี้มันจะมีสปริงสองส่วน นะครับมันก็จะต้องระมัดระวังหน่อยแล้วก็วิธีการใส่กลับประกอบกลับอะไรอย่างเงี้ย เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัวน็อตเนี่ยมันเป็นหัวแบนอย่างเงี้ยเป็นรุ่นเก่าเนี่ย ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในการที่จะเอาออก รื้อออกมาถอดมาล้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหัวแบนเนี่ย ถ้ามันแน่นเกินแล้วเราไปใช้ ไขควงเนี่ยบิดมันมากเกินไปเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะบิ่นแล้วก็หักนะครับ เราก็ต้องดูด้วยเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครจะล้างเองนะ จะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิธีถอดเนี่ยให้ถอดน็อต3ตัวนี้ออกมาก่อน นะครับยกไอ้แผ่นดำๆนี้ออกมาก่อนถึงจะ เอาเลนส์ออกมาได้นะ ส่วนด้านหน้าก็ใช้เป็นลูกยางนะครับหมุนออกมาเลย แล้วก็มันจะมีลูกปืนด้านในแล้วก็จะมีพวกคราบต่างๆ ก็จัดการล้างไปทั้งหมดแล้วให้ดูอีกทีนึงเช็คเต็ปให้ดู โอเคนะใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาอะไรถ่ายแสงปกติได้พี่หนึ่งยืนยันเลยอันนี้ confirm จากประสบการณ์ ที่ใช้รุ่นนี้มานะครับ เลนส์มาสวยมากๆประมาณนี้นะแหวนโฟกัส smooth นะพี่เหน่งไม่ได้ทำให้มันลื่นหลวมหรืออะไรนะครับ มันก็จะ smooth นิ่มๆแน่นๆแบบนี้ ถัดมาที่ body Pen F ปกติแล้วต้องบอกก่อนว่า พี่เหน่งไม่ค่อยรับทำเท่าไหร่พวกกล้องที่มันราคาค่อนข้างสูงอะ่ะ เพราะว่า หนึ่งเราไม่มีอะไรแล้วกล้องรุ่นเนี้ย นะครับมันจะมีจุดตายอยู่ไม่กี่จุดหรอกที่จะทำให้กล้องเสีย เนาะ ก็ดูจากรูปทางเจ้าของส่งรูปมาให้ดูก็ดูว่าสภาพมันก็โอเค นะครับก็เลยอ่ะ ส่งมาเดี๋ยวพี่หนึ่งจัดการให้ นะครับก็ลองมาเช็คดูเนาะ เช็คดูเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นไปตามที่คิดนะครับว่ากลไกติดขัด เป็นเรื่องปกติของมันเลย ก็ต้องรื้อออกทั้งหมด แล้วก็ในส่วนพลาสติกด้านหลังเนี่ยยังไม่แตกนะยังสมบูรณ์อยู่เลย นะครับซึ่งหายากมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยไอ้พลาสติกเนี่ยมันจะแตก เพราะว่าบางคน ไปใส่ไอ้ตัว cold shoe อ่ะ พอสวมมันลงไปแล้วเวลาเอาออกเนี่ยไปดึง ไปโยกไปอะไรเงี้ยไอ้พลาสติกตัวเนี้ยแตกง่ายมากนะครับ ก็เลยจัดการไปให้ทั้งหมดเลย รื้อออกมาทั้งหมดเนาะเข้าไปดูที่เพจได้นะครับว่าพี่หนึ่งรื้อ ยังไงทำอะไรไปบ้างนะ ตัวหนังก็รื้อออกเนาะข้างบน รื้อออกช่องมอง ตอนแรกดูช่องมองมันมีจุดดำๆก็คิดว่าจะเป็นปริซึมในส่วนนี้ในส่วนด้านหน้านะครับพอถอดออกมาล้างดูแล้วเนี่ยปริซึมในส่วนด้านหน้าดีมากๆเลยอันนี้ย้ำนะ คือดีมากๆเลยในส่วนเนี้ยปริซึมตัวเนี้ยช่องมองเนี่ย นะครับถัดมาก็จะเป็นกระจกข้างในกระจกข้างในเนี่ยมีรอยข่วนมีรอย เสื่อมตามอายุนะมันจะเป็นกระจกสะท้อนใช่ไหมครับแล้วทีนี้ถัดมา มันก็จะเป็นปริซึมในส่วนของ ตัว สะท้อนกับตัว screen focus เนี่ย มันจะเป็นสามเหลี่ยมก้อนสามเหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าก้อนตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันเป็นจุดลาสีดำ เป็นจุดเป็นคราบเป็นอะไรเงี้ยมันจะล้างไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นก้อนปริซึมนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันด้วยเนาะ มันก็มีแหละจุดเล็กๆนะครับ จุดเล็กๆเห็นไหม เนี่ย ไอ้จุดเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่ในก้อนปริซึมก้อนใหญ่นะครับไม่ได้อยู่ที่ช่องมองนะช่องมองใสมากอันนี้พี่หนึ่งถ่ายรูป เอาไว้ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวกล้องเนี่ยอีกอาการหนึ่งยอดฮิตเลยก็คือสปริงล้า นะครับสปริงล้าเนี่ยอาการมันจะเป็นยังไงก็คือพอขึ้นไปแล้วเนี่ยมันต้องขึ้น2 stroke ใช่ไหมรุ่นนี้ Pen F อ่ะ พอขึ้นไปแล้ว ไอ้ stroke ที่2เนี่ยบางที พอสปริงมันล้าเนี่ยมันไม่ไปขับกลไกด้านล่างนะครับให้มันยกตัวขึ้น มันก็เลยกดถ่ายไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้อง ขึ้นชัตเตอร์อีกนิดนึง นะครับในส่วนนี้เนี่ย พี่เหน่งจะไม่ตั้งสปริงให้นะเพราะว่า ถ้าเราไปตั้งรอบสปริงหรืออะไรเนี่ย เกรงว่าด้วยอายุของตัวกล้องแล้วอ่ะ มันจะทำให้สปริงอ่ะ ขาดหรือล้าไปมากกว่านี้ นะครับก็จะแก้ไขไปเท่าที่แก้ไขได้ก็คือถอดออกมาแล้วก็ล้างระบบภายในอ่ะระบบ มันจะมีคราบจาระบีดำๆอ่ะเต็มไปหมดเลย อ๋อถ้าใครดูในเพจของพี่เหน่งนะรุ่นนี้ถ่ายไว้อยู่ แล้วก็ลงไว้ในเพจอยู่เนาะ จะมีคราบจาระบีจาก ในตัวกลไกเนี่ยลามลงมาข้างล่างนะครับเต็มไปหมดเลย ก็ค่อยๆล้างออกแล้วก็ค่อยๆตั้งใหม่ ตั้ง ระยะลองเช็คดูใหม่ล้างให้มันสะอาดที่สุดอะนะแทบจะทุกชิ้นเลยรื้อออกมานะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยกระจกที่มองสะท้อนเนี่ยมันเป็นรอยขนแมวคาดว่า น่าจะถูกเช็ดโดยการที่ใช้ กระดาษหรือทิชชู่ที่มันมีทรายหรือมีอะไรเนี่ยเช็ด นะครับมันเลยเป็นขนแมวอย่างนี้มันอาจจะส่งผลกับการมองบ้างนะ เท่าที่ส่องดูนะครับ มันไม่ใสอะเห็นไหมแล้วก็ไม่สามารถทำให้มันใสได้ยกเว้นว่าจะเปลี่ยนกระจก ถัดมาแผ่นสกรีนโฟกัส รุ่นนี้หลายคนไม่ชอบที่แผ่นสกรีนโฟกัส มันมองยาก ในจุดตรงกลางก็จะเอาตัวของ Pen FT มาเปลี่ยนมาใส่ นะครับ ให้มันโฟกัสง่ายขึ้นให้มันมองง่ายขึ้นเนาะ ก็จัดการถอดล้างไปให้เรียบร้อยนะ ในส่วนนี้ในส่วนโฟกัสสกรีน ห้ามใช้น้ำยาใดๆ ล้างเด็ดขาด นะครับแอลกอฮอล์ อะไรอีกอะ น้ำสบู่ น้ำ ผสมน้ำยาอะไรต่างๆเนี่ยห้ามเช็ด นะครับ ให้เอาลูกยางเนี่ย ลูกยางแบบนี้ นี่ เป่าฝุ่นออกแค่นั้นพอนะครับ ห้ามเช็ดมันแรงๆเด็ดขาดเพราะมันจะเป็นรอยนะ ถัดมาในส่วนของ speed ก็แก้ไขให้ นะครับ จัดการให้ใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวตั้งไว้ที่ชัตเตอร์ B ก่อน แล้วก็ในส่วนของด้านล่าง ตรงนี้ ที่เห็นติดสกอตเทปไว้อยู่ก็ คือมันมาสวยมากอะไอ้พื้นล่างอะนะครับ เวลาพี่หนึ่งทำกล้องอะ ถ้า body มาแบบพื้นล่างมาสวยอย่างเงี้ยแทบจะทุกตัวแหละ พี่หนึ่งจะเอาสกอตเทปมาปิดที่ฝาท้ายไว้ เพราะเวลาทำเวลาเราวางอย่างเงี้ย กล้องของลูกค้าหรือน้องๆที่ส่งมาให้ทำเนี่ย มันจะได้ไม่ถูกับโต๊ะถูกับอะไรให้มันเป็นรอยนะครับ ก็ติดสกอตเทปเอาไว้ให้นะครับ ตอนทำเสร็จ ก็เดี๋ยวก่อนส่งเดี๋ยวจะลอกแล้วก็ทำความสะอาดไปให้ทีหนึ่งนะ ทีนี้มาดูภายในกันวิธีเปิดก็ยกขึ้นนะครับ เปิด รุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องบุกันแสงใด ๆ นะครับ มันจะมีขอบแค่นี้ฟองน้ำเล็กๆ กับตรงนี้ แค่นั้นเอง ขอบตรงนี้ด้านบน ด้านล่าง ไม่ต้องไปบุ เพราะว่าที่ฝาหลังเขามี2ชั้นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เขาออกแบบมาดีอยู่แล้วนะ เราก็ไม่ต้องไปบุมัน อันนี้เป็นรอยนิ้วมือ เดี๋ยวเช็ดไปให้อีกทีหนึ่ง นะครับ จัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ทีนี้มา test กันชัตเตอร์ B ทีเนี้ย ไออาการที่พี่หนึ่งบอกเนี่ย ว่า อาการ สปริงล้าเนี่ยที่มันต้องขึ้น2ครั้งแล้วมันอาจจะกดถ่ายไม่ได้ต้องดันอีกนิดนึงเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เป็นบางช่วงจังหวะ นะครับ แต่ว่า ตัวขึ้นฟิล์มอะลื่นกว่า ตอนมาแน่นอน ตอนมาเนี่ยแทบจะดันไม่ไปเลยนะครับ อยู่นะ 1 2 ชัตเตอร์ B กดถ่าย กดค้างนะชัตเตอร์ B นะครับ ถัดมา speed 1ตรงนี้ เดี๋ยวจะ test ไปเลยนะ 1 2 ถัดมา 2 จะไล่ speed ไปเลยนะครับจนถึง1:500เนาะ1 2มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถัดมา speed 4 8เนี่ยมันจะติด เวลาเราขึ้นไป2ครั้งแล้วมันจะกดถ่ายไม่ได้ให้เราดันไปอีกนิดนึง เนี่ยนะครับประมาณนี้ใน speed ช้าๆมันจะเป็นแต่ถ้า speed เร็วๆที่เราใช้กันปกติเนี่ยมันจะไม่เป็น นะครับ ถัดมา speed 15 1 2 30 ขึ้น 1 2 60 ขึ้นฟิล์มเวลาขึ้นฟิล์มไม่ต้องไปกระแทกมันนะครับขึ้นพอให้รู้จังหวะแล้วปล่อยลงมาแล้วก็ขึ้นอีกทีหนึ่งเพราะมันเป็น double stroke เนาะในการขึ้นฟิล์มถ่ายครั้งหนึ่งเนี่ย ถัดมา1 2 5 250แล้วก็500นะครับ ตัวเบสเปิด ปกตินะเบสด้านหลังมันจะเป็นโรเตอร์แบบหมุน นะครับ เร่งแล้วฟิล์มมันก็เดินปกติของมัน ถ้าสปริงไม่ขาดหรือว่าสปริงไม่หักอะไรพวกนี้ reset ด้วยการเปิดฝาหลัง เนี่ยไอ้ตรงใบตัวเนี้ย มันจะเป็นโรเตอร์นะเป็นครึ่งเป็นใบวงกลม นะครับ เนี่ยดูนะ speed 1:500นี่มองไม่เห็นแน่ๆ speed 4เนี่ยเห็นไหมที่ speed ช้าๆมันจะติดให้เราขึ้นฟิล์มอีกทีนึง นี่ โอเคไหม พี่หนึ่งเห็นหลายคนใช้รุ่นนี้แล้ว มีปัญหาเพราะว่า ในการขึ้นฟิล์มแต่ละคนน่ะแรงของในการขึ้นแต่ละคนน่ะมันไม่เท่ากัน นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกระชาก ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกระชากนี้ไม่ต้องไปกระชาก ช้าๆ นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปรีบถ่าย กล้องฟิล์มอ่ะถ้าไปรีบมันอ่ะ มันไม่รอดหรอกนะครับไม่ต้องรีบเลยช้าๆสบายๆ ขึ้นฟิล์มไปแล้วก็ กดถ่าย นะครับก็ ตัว speed กลับมาใช้งานได้เรียบร้อยนะ เป็นปกติตัวกล้องเป็นปกติหนังติดกลับไปให้แล้วหนังเนี่ย คือไอ้หนังโอลิมปัสเนี่ย ด้วยกาวด้วยอะไรของมันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เอาออกยากมากๆนะครับเวลาติดกลับเนี่ยก็ยากนะก็ต้องทำความสะอาดกาวเก่าทั้งหมดออกก่อนนะครับแล้วก็ติดกลับเข้าไป จะเห็นว่าเป็นรอยเนี่ยมันเป็นรอยร่องต่อของ ตัวแผ่นเพจที่เวลาเราถอดออกมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นรอยร่องต่อแล้วก็เป็นรอย น็อตหรืออะไรพวกเนี้ยนะ ทีนี้มาดูกันเวลาใส่เลนส์เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง เลนส์มันจะมี mark สีแดงนะครับ จุดกับ mark สีแดงตัวนี้ วางประกบกันลงไปก่อนแบบนี้ จากนั้นบิดขึ้นมันก็จะล็อกปกติ ตัวนี้คือการปลดล็อกเลนส์นะฝั่งนี้ส่วนฝั่งนี้เป็นเช็ค depth นะครับสมมติเราเปิด F16 เนี้ย ตัว base มันจะไม่ปรับตามแล้วก็มาเช็ค depth ก่อน เนี่ย เห็นไหม test speed ช้าๆแล้วกันตอนถ่าย1:30ขึ้นฟิล์ม พอเรากดถ่ายดูนะ เห็นไหมอีกที่นึง อาจจะมองยากหน่อยนะ speed ช้าลงหน่อยก็ได้ speed 8เห็นไหม นะครับก็จะประมาณนี้ตัวเลนส์ก็สัมพันธ์กันกับ body เรียบร้อยนะ ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ก็อย่าลืมไปซื้อฟิลเตอร์กับฝาปิดมาใส่แล้วกัน นะครับป้องกันเอาไว้มันก็จะทรงมันก็จะประมาณนี้หล่อๆประมาณนี้ นะครับเวลาเอาเลนส์ออกกดตัวนี้ค้างบิดลง ง่ายไหม เวลาใส่เหมือนกัน mark สีแดงชนกันขยับนิดนึงแล้วก็บิดขึ้นจบเลยง่ายๆนะครับ basic ง่ายๆเลย ใส่ฟิล์ม ไม่น่ายากเนาะวางกักฟิล์มลงไปกด rewind knob ออกมาแล้วก็ดึงหัวฟิล์มใส่ในช่องนี้นะครับทีนี้ เวลากอฟิล์มปลดล็อก ตอนนี้มันยังล็อกอยู่เห็นไหมมันเดินได้ทางเดียวนะครับพอเรากด เนี่ย rewind button release ตัวเนี้ยมันก็จะฟรีเห็นไหม ซึ่งเราก็สามารถที่จะกอฟิล์มกลับได้นะครับ การกอ smooth นะลื่น smooth เลย จากนั้นพอเราขึ้นชัตเตอร์ไป2ครั้ง มันก็จะล็อกถ้ามันไม่ล็อกให้เราใช้นิ้วโป้งเนี่ยทำการ double check ดันนะครับปุ่มข้างล่างก็จะดีดลงมาแล้วมันก็จะล็อกปกติ อันนี้คือ basic ของมันเลยนะ อย่าลืมช้าๆไม่ต้องรีบเล่นกล้องฟิล์มไม่ต้องรีบครับช้าๆหล่อๆแบบนี้สภาพยังดีอยู่เลยขอบไม่บุบมีตรงนี้มีลักยิ้มหน่อยหนึ่งนะ นี่เท่าที่พี่หนึ่งเห็น นะครับแล้วก็ตัวกล้องมาเนี่ยพี่หนึ่งเปิดคลิปอัดตั้งแต่พัสดุส่งมาถึง นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นการยืนยันด้วยว่าตัวกล้องเนี่ยมันมาสภาพแบบไหนอะไรยังไงเนาะ มีในส่วนไหนอีกเอ่ยไม่มีแล้ว เพราะมันเป็นระบบ manual น่ะ แล้วก็รุ่นนี้มันจะมี accessory นะครับ เป็นตัววัดแสงครอบลงไป แล้วมันก็จะเป็นตัววัดแสงออกมาเนาะ ให้เราปรับตามค่าแสงของมัน แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ใช้แอปวัดแสงในมือถือก็ได้ หรือจะไปหาซื้อแท่นเป็น cold shoe เสียบกับตัวเนี้ย แล้วก็เป็น cold shoe แล้วก็ใส่หัววัดแสงก็ได้นะครับ แต่ข้อควรระวังระวังพลาสติกตรงนี้ มันจะหัก โอเคนะ เนี่ยพอมันเป็นร่องยื่นออกมาเห็นไหมเนี่ย อันนี้ข้อควรระวังเลย หลายคนเจอแล้วหักนะครับ F 2.8 ขึ้นฟิล์ม speed 4 F 11 ขึ้นฟิล์ม speed 4 เหมือนกันโอเคเนาะ ตัวกล้องใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ตอนแพ็คส่งเนี่ยพี่หนึ่งจะถอดเลนส์แยกกับ body ออกไปแบบนี้ จะไม่ใส่รวมกันแล้วแพ็คนะ จะแพ็คแยกออกไปแบบนี้นะครับ พอไปถึงเนี่ยก็อัดคลิปไว้แล้วก็เปิดตัวกล่องเช็คด้วยเนาะ แล้วก็ที่ body เนี่ยมันจะมีรอยโค้งตรงเนี้ยทั้งสองด้านเห็นไหม อาจจะมองยากหน่อยนะเนี่ยนะครับ เดาว่าน่าจะเป็นสายคล้องที่เป็นหนังอะแล้วมันถูทั้งสองด้านนะครับ เวลาใช้งานเนาะก็ไปใส่สายคล้องเท่ๆได้นะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ด้านล่างก็หมดแล้วเนี่ย PC Sync Flash ต่อให้เรียบร้อยนะ จัดการให้เรียบร้อยนะครับคร่าวๆแล้วกันเนาะกับ Pen F ตัวนี้ก็ถือว่ายังเป็นกล้องที่ราคาสูงอยู่ในยุคนี้นะครับ ราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 5 6 7 ประมาณนี้ 8,000 ถ้าสวยๆ สภาพนี้นะ มันก็จะราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็หายากด้วยสภาพสวยๆแล้วที่สำคัญช่องมอง ถ้าช่องมองใสๆแบบนี้หายากแน่ๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นคราบดำๆเป็นลาขึ้นอะไรพวกนี้อยู่ภายในก้อนช่องมองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะกับ Olympus Pen F ตัวนี้ครับ